ามารถของมึงดีกว่าเขาไม่ใช่ ของเขาต้องรวดเร็วเขาต้องแข่งกับโลกทั้งหมดไม่ใช่แข่งกันในประเทศแต่มันแข่งกับโลกทั้งหมด
อือๆ
ดังนั้นความคิดของเด็กเหล่านี้มันจึงปูดปาดและรวดเร็ว
อืม
มันเปลี่ยนแปลงเร็วจนกระทั่งคนแก่ทุกคนหวาดกลัวแต่มึงต้องยอมรับว่านี่คือโลกใหม่
อืม
โลกใหม่ไม่ใช่ในประเทศเราอย่างเดียวที่เปลี่ยนอย่างนี้มันเปลี่ยนทั้งโลกมึงจำไว้ถ้าตราบใดที่คนรุ่นใหม่ของเราไม่เปลี่ยนเร็วขนาดนี้เราจะสู้กับเขาได้ไงกูจึงศรัทธาต่อคนรุ่นใหม่กูบอกได้เลย
ใช่ใช่
กูสอนคนอ่ะลูกศิษย์กลัวเด็กรุ่นใหม่รุ่นใหม่เกิดขึ้นกูให้โอกาสเขานำเสนอผลงานเลยกูชอบเด็กรุ่นใหม่คิด
อืม
แล้วกูเชื่อฟังเขามึงจำไว้เลย ในการประชุมทุกครั้งเด็กรุ่นใหม่เด็กอายุ20กว่าสามารถยกมือแล้วบอกว่าสิ่งที่อาจารย์คิดผิด ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอาจารย์พิจารณา มึงด้วยกูเป็นคนแก่ที่ไม่ใช่ มองเด็กว่าก้าวร้าวแต่กูเห็นว่าประโยชน์ที่เด็กมันเสนอนั่นคือประโยชน์ของส่วนรวม กูไม่คิดว่า ไอ้นี่เป็นเด็กมึงก้าวร้าวกูเหรอมึงมาทับถมความคิดกูเหรอไม่ใช่กูกลับศรัทธาต่อความคิดมึง
อา
มึงรู้ไหมการบริหารจัดการวัดกูจึงยิ่งใหญ่และงดงามคนเด็กรุ่นใหม่ของกูจึงขึ้นครองอำนาจทั้งหมดมึงจำไว้เลยที่วัดกูไม่มีคนแก่คนแก่กลายเป็นที่ปรึกษาหมดคนหนุ่มเกิดขึ้นมาหมดทั้งหัวหน้าฝ่ายทุกหัวหน้า
อาๆ
นี่คือสิ่งที่กู ใช้คนหนุ่มคิดใหม่ มึงเข้าใจเปลี่ยนแปลงความคิดกูทั้งหมดมันเสือกดีทั้งหมด
อา
มึงจำไว้เลยดังนั้นกูศรัทธาสิ่งนี้มากกว่ากูเป็นคนไม่เชื่อในอายุกูไม่คนเชื่อว่าหัวงอกหัวดำกูไม่สนแต่กูเชื่อในความคิดของทุกคนของทุกคนทั้งหมดกูมองทุกคน ทั้งหมดคือคนเท่าเทียมกัน
อืม
กูไม่คิดว่าไอ้นี่คนแก่แล้วกูจะฟังมันกูไม่มีความคิดอย่างนั้นมึงจะเจริญได้ไง
เออ เออๆๆ เออๆๆ
ดังนั้นมึงรู้ไหมการประชุมของกู145คน เด็กหนุ่มอายุ20กว่า สามารถยกมือแล้วสวนทางกับคนอายุ60กว่า
อา
ได้แบบเสรีภาพ
โอ้โฮ
แล้วความคิดของเขานั่นจึงนำเสนอมาสู่สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่วัดกู มากกว่ากูกูบอกว่าพวกมึงเก่งกว่ากูณเวลานี้พวกมึงเก่งกว่ากู กูดีใจชิบหายที่มึงคิดได้ดีกว่ากูด้วยแล้วมันทำดีกว่ากูด้วยตอนนี้กูวางมือวัดร่องขุ่นกูทั้งหมดแต่แม่งเสือกดีกว่ากูเพราะกูให้อิสรภาพต่อความคิดมันมันต่อยอดจากความคิด
เออๆๆ
ที่ยอดเยี่ยมของกูไปสู่ความคิดที่ยอดเยี่ยมกว่า มึงก็ใจถ้ามึงใช้ความคิดของกูที่ยอดเยี่ยมตลอดเวลาความคิดของกูคือล้าสมัย มึงจำไว้เลยกูรู้ว่าวันเวลาของกูจะล้าสมัยกูต้องสร้างคนให้เกิดขึ้นเมื่อกูอายุ50กูใช้เวลาทั้งหมด15ปีในการสร้างคน
อืม
มึงจำไว้เลย
ครับ
เพื่อต่อยอดสมองอันบัดซบของกูที่งี่เง่าของกูที่แก่
อืม <chuckles> เออๆๆๆเออ
มึงเข้าใจไหม สมองแก่ๆของกูจะจบลงแล้วดังนั้นกูต้องสร้างสมองใหม่ขึ้นมา
เออๆๆ โอ้โฮดีนะ
มึงก็จะเพื่อมันต่อยอดสมองเหี้ยของกูสมองที่ใช้ไม่ได้แล้วณเวลานี้สมองกูใช้ไม่ได้
เออ เออ
กูสู้เด็กไม่ได้นั่นนะมึงต้องยอมรับว่ามึงเป็นคนแก่ที่มึงสู้เด็กไม่ได้กูมึงจงยอมรับซะเช่นกูนี่กูยอมรับเลย
อา โอ้
กูศรัทธาต่อเด็กทั้งหมด กูเป็นนักประชาธิปไตยกูไม่เห็นแก่ว่ากูแก่กว่ามึงกูเห็นว่า เด็กต้องกล้าหาญในการแสดงออก เด็กต้องกล้าในการแสดงออกแล้วแสดงความคิดเห็น
อืม อืมอืม
ความคิดเห็นของเขาคือความเป็นร่วมสมัย
อืมอืมอืม
มึงจำไว้เลยนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชาติแม่งเติบโตได้